ก้มต่ำ challenge ป๊อกจัดให้ณเดชน์ญาญ่าหมากคิมพร้อมกันเลยทีเดียว สาม คู่ ชาวเน็ตแหกกรี๊ดพร้อมกันทีเดียว สาม คู่ เพิ่งประกบคู่น้องเคนโซเด็กเก่ง ป๊อกภัสกรโพสต์คลิป แฮชแท็กก้มต่ำ หก ล้านวิว จัดไปด้วยคลิปนี้ครับ With my mini me ได้ถ่ายกับน้องเคนโซแล้วเด็กอะไรเก่งเก่ง แฮชแท็กก้มต่ำ challenge ขนาดคุณย่าปุ๊กอภัสรา ยังเข้ามาคอมเมนต์ชมว่าเก่งครับ ล่าสุดป๊อกและมาร์กี้ราศีภรรยาไปเจอสองคู่รักสุดฮอตณเดชน์คูกิมิยะ ญาญ่าอุรัสยา และหมากปริญคิมเบอร์รี่ ไม่พลาดที่จะชวนมาร่วมก้มต่ำด้วย สาม คู่ พร้อมเผยว่า เห็น request กันมาเยอะจัดไปเลยทีเดียว สาม คู่ครับ แฮชแท็กก้มต่ำ แฮชแท็กก้มต่ำ challenge จัดให้ขนาดนี้แล้ว อย่าลืมไปเต้นกันเยอะๆนะ ขอบคุณนะน้องๆทุกคน โดยหลังจากนั้นเหล่าแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กรี๊ดกันสนั่นอาทิไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเก่งมากค่ะ ที่เอา เอ็น วาย กับ เอ็ม เค มาได้ กรี๊ดสามคู่ในดวงใจ น่ารักทุกคู่เลยค่ะ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดน่ารัก แบรแบรวางถุงก่อน พลิ้วเชียว แบคิมหมากหาอะไรกันในถุง เป็นต้น เป็นคลิปที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ดึงเอาเหล่าแม่เหล็กของวงการมาเต้นก้มต่ำ challenge ขอบคุณ challenge ดีๆจากคุณป๊อกกับคุณมาร์กี้นะคะ ที่ทำให้เราได้อมยิ้มเล็กๆ เห็นความน่ารักของเหล่าดาราที่เราชื่นชอบนะคะ ไปชมก้มต่ำ challenge กันเลยดีกว่าเนาะ